สวัสดีนะคะ ใครที่กำลังรอพรีเซนเตอร์สาวสวยขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว หลายคนที่อยู่ด้านหลังอาจจะงงมาคนละบ้านนะคะ มากันคนละกรี๊ดสองกรี๊ดแต่ก่อนอื่นนะคะต้องขอสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะที่ขณะนี้กำลังช้อปปิ้งอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้านะคะต้องขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่อีเวนต์อันน่าตื่นตาตื่นใจกับเคล็ดลับผิว glow ใสกับ NeutrogenaHydroBoost นะคะวันนี้ค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าทาง Neutrogena เรามีกิจกรรมพิเศษและนอกจากจะมีแฟนคลับของพรีเซนเตอร์สาวสวยมาแล้ววันนี้เรายังมีลูกค้าที่ได้ซื้อสินค้าไปนะคะซึ่งสินค้าเหล่านี้ค่ะคุณสามารถเข้าไปซื้อได้นะคะที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้หลายคนอาจจะถามว่าซื้อสินค้าอะไรบ้างอย่างแรกค่ะถ้าซื้อสินค้าในราคาครบที่เรากำหนดนะคะคุณจะสามารถจับไข่กาชาปองเหล่านี้ได้แต่เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะบอกว่าครบกำหนดอยู่ที่เท่าไหร่นะคะแหมมีป้งมีป้ายกันด้วยรวมไปจนถึงนะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกับพรีเซนเตอร์สาวสวยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาขึ้นแท่นเป็นนางเอกร้อยล้านแล้วเรียบร้อย นี่ไงอยากให้ช่วยบอกนางเอกกี่ร้อยล้านนะคะ200 ล้านอยากพบหรือยังคะ ถ้าอยากพบแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพรีเซนเตอร์ Neutrogena คุณเบลล่าราณีแคมเปน มาค่ะโอ้โห
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ชอบ energy มากเลยนะคะตะกี้
สวยอะไรขนาดนี้
โอ้โห
คือจริงๆเนี่ยคุณเบลล่าต้องบอกก่อนว่านอกจากแฟนคลับของคุณเบลล่าแล้ววันนี้มีลูกค้าที่ซื้อของ
ค่ะ
Neutrogena เนี่ย
ค่ะ
มายืนรอหน้าห้างตั้งแต่ตี 5แล้วนะคะ
เดี๋ยวนะคะตี 5เปิดแล้วเหรอคะ
ยังไม่เปิดค่ะคือกลัวไม่ได้ถ่ายรูปกับคุณเบลล่า
อ๋อ ว้าว
นี่สังเกตทุกท่านนะคะคุณเบลล่ามาอยู่ตรงนี้แล้วสิ่งที่เราเห็นคือออร่าผิวใสมากบอกก่อนนิดนึงคุณเบลล่าทำงานหนักขนาดนี้เห็นไปควบควายอยู่
ขอบคุณค่ะ คือทำทุกอย่างอ่ะ คือถ้าได้ไปดูอีเรียมาก็จะรู้ว่าแบบว่าใช้ร่างกายเปลืองมากผิวเผลออะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบวิ่งอยู่ในเถียงนาทำทุกอย่างดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ผิวของคุณดูเหมือนว่าเพิ่งแบบว่าออกมาจากบ้านไม่ได้โดน UV แต่อย่างใดคือต้องมีเคล็ดลับผิวสวยในบอกนิดนึงค่ะว่าจริงๆเรื่องของการดูแลผิวหน้าเนี่ยคุณเบลล่าทำยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือความจริงแล้วเบลอะค่อนข้างใส่ใจกับการแต่อันนี้มันยากนิดนึงอะนะเรื่องการพักผ่อนก็คือจะพยายามพักผ่อนให้ได้มากที่สุดเพราะว่าคือผิวมันก็จะต้องแบบดูดีจากภายในออกมาสู่ภายนอกใช่ไหมคะรวมถึงก็ต้องดื่มน้ำเยอะๆเรื่องของอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็สำคัญเราต้องสังเกตตัวเองว่าเอ้ยเรากินอะไรแล้วเราเอ้ยอาจจะมีผื่นไหมแพ้ไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คืออะไรที่เราสามารถดูแลได้ทุกวันก็คือเรื่องของครีมบำรุงผิว
สู่ภายนอก อันนี้สำคัญมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆคือหลายคนเนี่ยตอนเข้าไปในโรงหนัง แล้วคือเห็นแบบฉากตอนที่แบบนี่คือนางเอกระดับ 200 ล้าน คือคุณนี่คือควบควายสนุกสนานมาก ถามก่อนคือก่อนหน้านี้เคยมีการแบบขี่สัตว์เหล่านี้มาก่อนไหมคะ
ค่ะ
หรือว่าคือไปเรียนมาก่อนหน้านั้นเลย
อันนี้ไม่เคยอันนี้ครั้งแรกเปิดประสบการณ์มาก
ครั้งแรก แล้วคุณตอนที่หน้าคุณเบลล่าเนี่ยปะทะกับลมคือใสใสมาก
ค่ะ อันนั้นคือจอมันใหญ่มากแล้วคือแบบ makeup no makeup คือแทบจะไม่ได้ลงรองพื้นอะไรเลยอะค่ะ
จริงเหรออันนั้นคือหน้าใสเลยเหรอคุณเบลล่า
ใช่ ใช่ค่ะ
เฮ้ยคือหน้าคุณใสมากอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือหลายคนอยากรู้แล้วล่ะ เรื่องของเคล็ดลับ คุณเบลล่า
ค่ะ
คุณบอกมาตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมา จนกระทั่งหลับตาไปอีกรอบดีกว่าว่าวิธีการทำความสะอาดหน้า เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคุณเบลล่าไม่ใช่แค่พรีเซนเตอร์ของ Neutrogena อย่างเดียว คุณเบลล่าใช้ของ
ค่ะ
Neutrogena จริง ๆอยากให้ช่วยแนะนำนิดนึงค่ะว่าตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเนี่ยคุณเบลล่ามีวิธีการดูแลผิวยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะก็ตั้งแต่เริ่มต้นตอนเช้าเบลก็จะใช้ตัว Neutrogena Deep Clean ที่เป็นโฟมใช่ไหมคะก็ชำระล้างพวก
ค่ะ อืม
oil หรือพวกอะไรต่างๆที่เราบำรุงเอาไว้ตอนกลางคืนอย่างนี้แล้วก็บางทีอ่ะเราคิดว่าตอนเราตื่นมันอาจจะไม่สกปรกแต่บางทีมันอาจจะไม่ใช่เพราะว่าช่วงนี้
อืม อืม อืม
PM ก็กลับมาแล้วมันอาจจะมีฝุ่นสะสมอยู่ในห้องฉะนั้นเราก็ต้องใช้ตัวนั้นตั้งแต่ตอนเช้า
เออ อืม
แล้วก็ต่อด้วยนี่เลยค่ะตัวนี้ Neutrogena
นี่ ตัวนี้จริงๆ เนี่ย
Hydro Boost Water Gel
คือหลายท่านเนี่ยพอเห็นผลิตภัณฑ์แล้ว คือหลายคนก็บอกว่าก็ใช้แหละ
ค่ะ
แต่อันนี้เนี่ยคือเดี๋ยวเราจะ
ค่ะ
test ดีกว่านะคะ ปกติแล้วเวลาคุณเบลล่าใช้เนี่ยใช้ปริมาณเยอะหรือว่าน้อยแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวพูดเอาอันนี้ออกมาให้เลยละกัน
น้อยมากเลยนะคะ คือแต่ละขวดมันจะหมดช้ามาก เพราะว่าตัวเขาค่อนข้างเข้มข้นอยู่แล้วอะค่ะ แล้วเขามี hyaluronic acid ที่มันจะช่วยเหมือนประคองน้ำบนผิวของเราให้มันจะดูมีความ glow ความชุ่มชื้นค่ะ ลองเลยก็ได้อันนี้คือเอาจริงอันเนี้ยคือเยอะไปใช้ได้สองหน้า
อันนี้คือผู้ไป จริงเหรอ คือเป็นคนหน้าบานอ่ะ
จริง <laughs> ไม่จริงๆคือแบบลองดูนะคะ
อ่า
ว่าคือเขาอ่ะจะแบบ เหมือนมันจะกักเก็บความชุ่มชื้น
เออจริงนะ
คืออยู่บนผิวสักพักนึงเลยแล้วกว่าจะซึมลงไปฉะนั้นก็คือแบบ
อืม
เนี่ยใช้ได้เยอะมากอ่ะเหลือเอามาทาข้อศอก
ทำไม แค่ฝ่ามือคุณยังนุ่มเลยอ่ะทำไมคือนุ่มขนาดนี้ นี่คือปกติเนี่ยคือใช้กับใบหน้าแค่ครึ่งเดียวก็พอใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่คือดูสิคะมันจะแบบมีความชุ่มน้ำใช่
มันชุ่มชื้นเออ มีหน้าถึงหน้าใส แล้วอย่างนี้ถ้าสมมติว่าเราทาครีมตัวนี้เนี่ยมันแต่งหน้าติดไหมคะคุณเบลล่า
ค่ะ
ปกติคือออกกองอะไรอย่างเงี้ย
ติด ความจริงคนหน้าแห้งคือคนที่จะแต่งหน้าไม่ติดถ้าหน้าชุ่มชื้นอ่ะมันจะยิ่งกว่าเครื่องสำอาง
อืม อืม อ
ค่ะแล้วเขาก็จะมีตัวเทคโนโลยีที่สามารถกักเก็บความชุ่มชื้นนี้ได้ 72ชั่วโมง
ืม ค่ะ 72 ชั่วโมงเวลาที่คุณทาตัว NeutrogenaHydroBoost ลงไปเนี่ยสังเกต
เนี่ยคุณดูสิมันยังแบบชุ่มชื้นอยู่เลยอ่ะฉะนั้นก็คือ
คือมันด
ไม่ต้องใช้เยอะเลยใช้นิดเดียวมันประหยัดจริงๆอะค่ะกระปุกนึงอ่ะ
ี เออ ใช่ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมืองไทยหน้าร้อนคุณเบลล่า
ค่ะ
มันไม่เหนียว
อืมใช่มันจะแบบเบาๆมันจะมีความ
เออ คืออย่างนี้ อืม
เหมือน เหมือนมันเป็นน้ำอ่ะแล้วมันก็จะมีกลิ่นหอมอ่อน
เออ อันนี้คือตัวของ Neutrogena Hydro Boost
ๆ Water Gel ค่ะ
แต่ถ้าหลายท่านที่อาจจะบอกว่าคือจริงๆเนี่ยกลิ่นอันนี้มันเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆแหละแต่ว่าถ้าแบบว่าไม่มีกลิ่นเลยแต่ว่าคุณสมบัติเหมือนกันเนี่ยนะคะมันจะเป็นตัวของ
ค่ะ ค่ะ
NeutrogenaHydroBoost Nourishing Gel Cream
Nourishing ค่ะ ค่ะ
หน้าตาคล้ายกันทุกอย่างแต่เพียงแค่ไม่มีกลิ่นแค่นั้นเองปกติคุณเบลล่าชอบใช้แบบว่ามีกลิ่นหอมๆหรือว่าไม่มีกลิ่นคะ
ใช่ค่ะ แปลว่ามีกลิ่นก็สดชื่นดีอะค่ะเพราะว่าคือเขาเป็นกลิ่นธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ
อันนี้คือใช้ใน day cream
เป็น day cream ค่ะ
ก็คือขั้นตอนแรกอย่างที่คุณเบลล่าบอกนะคะตัวแรกเนี่ยคือใช้เป็น Neutrogena Deep Clean ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยเตรียมผิวก็มาใช้เป็นตัวนี้นะคะก็คือ NeutrogenaHydroBoost Water Gel
ใช่ค่ะ อันเนี้ย ค่ะ
ขั้นตอนต่อมาคุณเบลล่า
อันเนี้ยคือตัวอันนี้ที่บอกคือ Nourishing Gel Cream อันนี้ก็คือจะไม่มีน้ำหอมเลย
เนี่ย
ก็จะเขียนเอาไว้ตรงข้างใต้ ค่ะ
นอกนั้นคือเหมือนกันคุณสมบัติทุกอย่าง
เหมือนกันทุกอย่างใช่
แต่ว่าอีกหนึ่งตัวคือจริงๆเนี่ยคุณเบลล่าเป็นคนพักผ่อนน้อยนะคะไหนจะถ่ายละครถามนิดนึงช่วงนี้งานเยอะแค่ไหนคะ
ค่ะ ก็ยังเยอะอยู่ค่ะ
<laughs> คือตั้งแต่บุพเพมาจนป่านนี้เนี่ย
ทำงานทุกวัน ใช่
คุณนอนวันละกี่ชั่วโมงคะ
โอ้ก็ละแล้วแต่เลยค่ะ แต่ว่าเราก็จะขโมยนอนบนรถบ้าง
ขโมยนอนเอา
ขโมยนอนในตามกองถ่ายบ้างหลังกินข้าวกลางวันบ้างอย่างนี้ค่ะ
ถ้าสมมุติว่านอนน้อยสุดแบบน้อยสุดเลยกี่ชั่วโมงคะ
สองค่ะ
2 ชั่วโมง
ใช
แล้วตื่นมาหน้าเป็นยังไงบ้างคุณเบลล่าฟูไหมแต่งหน้าติดไหม
่ คือมันก็ยังโอเคอยู่นะคะเทียบกับปริมาณงานที่เราทำคือหน้าเรายังสามารถแบบดูแลผิวหน้าของเราให้ยังโอเคยังทำงานได้ยังดูสดชื่นดูไม่โรยค่ะอันนี้ก็คือโอเคแล้ว
เออ หน้าคือยังแข็งแรงอยู่ผิวหน้า
หน้าแข็งแรงอยู่ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยก็คืออีกตัวหนึ่งที่เป็นเคล็ดลับของเบลที่เบลจะใช้ตอนกลางคืนก็คือตัว
แต่ว่า
3D Sleeping Mask มันจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นมาสก์ที่เป็นเนี่ยมันก็คือจะเป็นเนื้อเจลเนี่ยแหละเราทาแล้วเราก็นอนไปเลยเราไม่ต้องมานั่งรอ10-20 นาทีเพื่อลอกมาสก์ออก
อ๋อเพราะว่าใช่คุณเบลล่าไม่มีเวลา
ค่ะ ค่ะ
คืออยู่ดีๆจะมาตั้งนาฬิกาปลุกแล้วเอามาสก์ออกคือกระไรอยู่เนาะ
โอ้ ใช่
ก็คืออันนี้เนี่ยคือทาไปได้ตื่นเช้ามาก็คืออาบน้ำล้างหน้าตามปกติ
ค่ะ ค่ะ ใช่
อ่ะก็เป็นตัวนี้นะคะคือ Neutrogena Hydro Boost 3D Sleeping Mask หลายท่านคือได้ยินคำว่า
ค่ะ
Sleeping Mask นึกว่าคือ mask ไปแล้วต้องล้างออก
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องคือได้ยาวๆเลย
ได้ยาวๆเลยไปจนถึงเช้าเลยค่ะ
อ่ะนี่คือทั้งหมดเป็น 3 ผลิตภัณฑ์ 3 สูตรจาก
ค่ะ
Neutrogena Hydro Boost นะคะ ทีนี้ทุกท่านคะตอนนี้คุณเบลล่าตัวจริงเสียงจริงอยู่ตรงนี้แล้วกับอีเรียมซิง
ค่ะ
แน่นอนว่าเคล็ดลับความสวยผิว glow ใสเนี่ยไม่ได้มาเพราะโชคช่วย เพราะคุณเบลล่าบอกว่าใช้
ค่ะ
Neutrogena Hydro Boost อยู่ทุกวัน
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมพิเศษค่ะทุกท่านคะอันดับแรกเนี่ยนะคะ ใครที่ซื้อสินค้า Neutrogena ครบ 299 บาทคุณเบลล่า ก็คือเราเปิดให้ซื้อเนี่ยตั้งแต่วันที่ 8 ไล่ไปเลยจนถึงวันที่ 14 ธันวาคมนะคะ
ค่ะ
ถ้าใครที่ซื้อคุณจะได้รับสิทธิ์ขึ้นมาถ่ายภาพกับคุณเบลล่าด้วยแต่ว่าท่านนั้นต้องเป็น
ค่ะ
Top Spender หรือว่ายอดซื้อสูงสุดในวันนี้ด้วยนะคะ 15 ท่านเดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยเราจะได้ขึ้นมาแน่นอน อย่างที่ 2 ค่ะ ไหนๆคุณเบลล่าก็อยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะให้ผู้โชคดีตอบคำถาม
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 คำถามค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้ใครอยากได้ของรางวัลจากมือคุณเบลล่าบ้าง ยกมือสูงๆเลยค่ะ โอ้โหพี่
โอ้เกรียวกราวมากเกรียวกราวมาก
เกี่ยวกับว่าคืออย่ามัวแต่จับโทรศัพท์อย่างเดียวนะคะ
เกรียวกราวมาก
ยกจักรแล้กันหน่อยก็ดีนะคะ ขอเสียงดังๆทีใครอยากได้ของรางวัลจากคุณเบลล่าขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว โอ้ อีเลียมซิงเขาออกจะมันคุณขาขี่ควายควบกันกระดึกกระดึกกระดึกขนาดนี้ เอาอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวถามคำถามแรก เดี๋ยวให้คุณเบลล่า
ค่ะ